ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข ไม่ใช่เพียงแค่โครงการ แต่คือ เรื่องราวของความร่วมมือ คือก้าวย่างของความตั้งใจ และคือพลังของสมาชิกทุกคน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนสหกรณ์ไปข้างหน้า ระยะเวลาหนึ่งปี สหกรณ์ได้จัดกิจกรรมและโครงการที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างความมั่นคง และยืนหยัดเคียงข้างสมาชิก อาทิ ซากาต พลังแห่งศรัทธา คุณค่าแห่งการแบ่งปัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุ่มงบกว่า สองจุดเก้า ล้าน ผ่านโครงการ ซากาตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต แด่สมาชิกของสังคม มุ่งสร้างอาชีพ พลิกฟื้นชีวิต เพื่อให้สมาชิกสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน สร้างอาคารละหมาด สร้างคุณค่าสู่พี่น้องชาวสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดพิธีส่งมอบอาคารละหมาด ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขารัตภูมิ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการมัสยิดหน้ามอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่า และอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางมาติดต่อราชการ ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปอย่างมั่นคง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้เปิดบ้านต้อนรับพันธมิตรมากมาย เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ อาทิ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์อิสลามตันมียะ จำกัด สหกรณ์อิสลามสกอฟะ จำกัด สหกรณ์อิสลามอิบนูอัฟฟาน จำกัด คณะศึกษาดูงานจากสอบต.และ เอ็น ซี ไอ เอ ประเทศมาเลเซีย ต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปิดท้ายด้วยการต้อนรับคณะนักศึกษา มหาวิทยาลัยฟาตอนี และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เอ็ม โอ ยู สร้างเครือข่าย เชื่อมโยงสังคมแห่งการเติบโต ก้าวสำคัญในระดับอาเซียน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสหกรณ์อิสลามจาก สี่ ประเทศ ทั้งไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เพื่อสร้างเครือข่ายสหกรณ์อิสลาม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของเครือข่ายสหกรณ์อิสลามในระดับภูมิภาค และวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ครั้งสำคัญ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา และสหกรณ์อิสลามอัศศิดดีก จำกัด การลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อผนึกกำลังร่วมกันในการพัฒนาชุมชนมุสลิม และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตด้วยหลักการอิสลาม ต้อนรับท่านจุฬาราชมนตรี ตอกย้ำภารกิจเพื่อความยั่งยืน ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้มีโอกาสอันสำคัญในการให้การต้อนรับพนักท่านจุฬาราชมนตรี นายอรุณบุญชง พร้อมคณะ ในโอกาสเยือนสหกรณ์อิสลามอัศศิดดีก จำกัด ในการเยี่ยมชมครั้งนี้ ท่านได้แสดงความชื่นชม ต่อแนวทางการบริหารจัดการที่เป็นระบบ โปร่งใส ตามวิสัยทัศน์สหกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการ ไอ แม็กซ์ ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการมัสยิดแบบครบวงจร พลังเยาวชน พลังขับเคลื่อนสังคมไทย เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานครบรอบ สามสิบ ปี มุ่งสู่เป้าหมาย สองศูนย์สามหนึ่ง ได้จัดการแข่งขันประกวดสุนทรพจน์ในโครงการ เอ ไอ ซี Speech Contest สองพันยี่สิบห้า เยาวชน การเงิน ยั่งยืน ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ทั้งระดับนักเรียนและนักศึกษา ซึ่งได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้เข้าร่วมจากทั่วประเทศ ถือเป็นอีกเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้แสดงพลังความคิด ครบรอบ สามสิบ ปี มุ่งสู่เป้าหมาย สองศูนย์สามหนึ่ง ปีนี้ยังเป็นปีแห่งความภาคภูมิใจ ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ของสหกรณ์อิสลามอัศศิดดีก สามสิบ ปี แห่งการเรียนรู้ เติบโต และยืนหยัด พร้อมประกาศก้าวสำคัญ มุ่งสู่เป้าหมายปี สองศูนย์สามหนึ่ง ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในอนาคตที่ดีกว่า ภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลาย เริ่มต้นด้วยการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่ผู้แทนจากโรงพยาบาล ผ่านโครงการ สามสิบ ปี เติมเต็มชีวิต ส่งต่อเครื่องมือแห่งความหวัง โดยมอบเตียงและรถเข็น รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ให้กับ เก้า โรงพยาบาล ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพัทลุง ต่อด้วยกิจกรรมทอล์ก เริ่มต้นด้วยประธานกรรมการสหกรณ์ผู้จัดการใหญ่ และได้รับเกียรติจากรองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณพสุธาระวังสุขที่ร่วมทอล์ก ภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ผ่านเสวนาเอาใจวัยรุ่น ในหัวข้อ มองการเงินผ่านคนเจนใหม่ โดยมียูทูบเบอร์แนวหน้านำโดย จิคไคดีน เจและ ช่องดีนวีล็อก และคุณนาฟิส อิสลาม เจ้าของเพจสมองไหล และปิดท้ายกิจกรรมด้วยบรรยากาศตื่นเต้นและประทับใจ กับการประกวดสุนทรพจน์ เอ ไอ ซี Speech Contest สองศูนย์สองห้า เยาวชน การเงิน ยั่งยืน ที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้าย จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมจากทั่วประเทศ งานในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่รวมพลังคนทุกเจเนอเรชันร่วมกันผลักดันพันธกิจ สู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนในปี สองศูนย์สามหนึ่ง ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า สถาบันการเงินแห่งคุณค่า ที่ทุกคนวางใจ รางวัลผลแห่งคุณค่า รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาว เอ ไอ ซี ความทุ่มเทนำมาซึ่งความสำเร็จ สหกรณ์อิสลามอัศศิดดีกได้รับรางวัล สหกรณ์ขนาดใหญ่ที่มีผลประกอบการดีเด่น ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผ่านการประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์ชั้นหนึ่งด้วยคะแนนสูงถึง แปดสิบเก้าจุดสามสี่ คะแนน จนกระทั่งช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บททดสอบครั้งสำคัญได้เข้ามาอีกครั้งกับเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ แต่ในวันที่น้ำหลากสิ่งที่ไม่เคยจมหายไปคือน้ำใจ สหกรณ์ยืนหยัดอยู่แนวหน้า ส่งต่อความหวังเพื่อให้สมาชิกก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เพราะเราเชื่อว่าในยามที่ยากลำบากที่สุด การไม่ทอดทิ้งกันคือหัวใจของสหกรณ์ เรื่องราวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หล่อหลอมให้เราเข้มแข็งขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สหกรณ์ยังคงยึดมั่นในพันธกิจเดิม เดินหน้าอย่างมั่นคง พัฒนาอย่างยั่งยืน และเคียงข้างสมาชิกในทุกสถานการณ์ ด้วยพลังแห่งความร่วมมือ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สหกรณ์พร้อมก้าวต่อไป พร้อมผ่านทุกอุปสรรค และพร้อมสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกัน สหกรณ์อิสลามอัศศิดดีก จำกัด